รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้มีอายุ หกสิบ ขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ควรมีสาวๆ ถือยาหอม ยาหม่อง ยาดม นั่งข้างๆ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
ประวัติส่วนตัว นายวิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกตุ หรือครูหยุย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ชื่อเดิม เด็กชายเฉียงจี้ แซ่ฉั่ว เป็นบุตรคนที่สาม ในจำนวนพี่น้อง สิบสาม คน ของนายฉั่วลิ้ม แซ่ฉั่ว ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว กับนางเนียม บ้านแก้ว อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว
คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้น ใครจะเติม
นายวิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกตุ ได้สมรสกับนางปริศนา สิงหาจุลเกตุ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขี้เห็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง พันตำรวจโทอรรถพล สิงหาจุลเกต หรือสารวัตรเอ็ม สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียน ภปรราชวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบ และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ ห้าสิบหก ปัจจุบันรับราชการตำรวจ ตำแหน่งสารวัตรสืบสวนที่สถานีตำรวจภูธรจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สอง แพทย์หญิงวรรณพร สิงหาจุลเกต หรือหมออีฟ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ และแพทยศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ กรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทาง ตำแหน่งแพทย์ประจำบ้าน สาขาอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลราชวิถี
ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเรา
ประวัติการศึกษา
ทุกชนทุกชั้นต่างก็
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านด่านราษฎรบำรุง ตำบลโคกปีค้อง อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตร วิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครู หมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญา วุฒิทางการศึกษา ครูพิเศษมัธยมศึกษา จากการศึกษาอบรมด้วยตนเอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วุฒิทางการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต เอกบริหารโรงเรียน จากวิทยาลัยครู เพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี
อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใคร
ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รับราชการครู ตำแหน่งครูชั้นจัตวาอันดับสอง เงินเดือน หนึ่งพันสิบห้า บาท โรงเรียนบ้านเนินยางงาม ตำบลโคกปี่ค้อง อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันคือ ตำบลโคกปี่ค้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ระดับสาม โรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ ตำบลโคกปี่ค้อง อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับ หก โรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองสระแก้ว หรือ สปอ.เมืองสระแก้ว สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสระแก้ว หรือ สปจ.สระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนระดับ เจ็ด โรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองสระแก้ว สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสระแก้ว ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ระดับ แปด รับเงินเดือนในระดับ เก้า อัตราเงินเดือนขั้น หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท โรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัจจุบัน จักรพรรดิมาลา ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ความภาคภูมิใจของท่านผอ.วิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกตุ คือการได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ที่นอกเหนือจากตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอีกหลายตำแหน่งได้แก่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นคณะกรรมการการประถมศึกษาอำเภอเมืองสระแก้ว หรือ กปอ.สามสมัย รวม สิบสอง ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นคณะกรรมการ หรือกรรมการแดน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นคณะทำงานร่วมกับฝ่ายแผนและนโยบาย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สปท.เรื่องโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่บนภูเขาสูง หรือพื้นที่กันดารที่มีความยุ่งยากในการบริหารจัดการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาลุ่มน้ำพระกง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นคณะอนุกรรมการพัฒนาเครือข่ายวิชาชีพการศึกษาของคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปี่ฆ้องฉลองราษฎร์ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบัน เป็นคณะอนุกรรมการการศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง และเป็นคณะกรรมการคุรุสภาจังหวัดสระแก้ว
โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ
เนื่องจากโรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงได้รับงบประมาณในการจัดสรรด้านอาคาร สิ่งก่อสร้างต่างๆเพียงเล็กน้อย ดังนั้น เพื่อความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของครู และกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ผอ.วิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกต และคณะกรรมการสถานศึกษา รวมทั้งประชาชนในชุมชน จึงร่วมมือกันจัดหางบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารเรียน และอาคารประกอบต่างๆ ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สร้างอาคารเรียนขนาดสองห้อง หรืออาคารทอง ด้วยงบบริจาคเป็นจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สร้างบ้านพักครูหนึ่งหลัง ด้วยงบบริจาคเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นสองพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สร้างเรือนพยาบาลหนึ่งหลัง ด้วยงบบริจาคเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นสามพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สร้างอาคารอเนกประสงค์ หรือโรงอาหารหนึ่งหลัง ด้วยงบบริจาคเป็นจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างอาคารห้องสมุดหนึ่งหลัง ด้วยงบบริจาคเป็นจำนวนเงิน สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และสิ่งที่เป็นที่สุด โรงเรียนหนึ่งเดียวในจังหวัดสระแก้ว ในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับนักเรียน โรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ มีทุนจากมูลนิธิคลองจินดา โดยการนำของท่านรองมานะล่าโสด และครอบครัว ญาติมิตร มูลนิธิพระอาจารย์หยอด วัดสะบาท จังหวัดจันทบุรี ลักษณะเป็นทุนต่อเนื่อง ให้เด็กทุกคนที่เรียนต่อตั้งแต่อนุบาลถึงปวส ทุนอีกส่วนหนึ่งนำมาจ้างบุคลากรที่ยังขาดแคลน จนกลายมาเป็นจุดเด่นของโรงเรียนสามัคคีประชาสรรค์ในด้านดนตรีอังกะลุง จนเป็นที่ประจักษ์ในปัจจุบัน
บำนาญไม่สน ช่วยคลายมอง
นอกจากนี้ท่านผอ.วิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกตุ ยังได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน มีความเมตตากรุณา และให้ความเป็นกันเองต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ โดยท่านมักจะชื่นชมและสร้างขวัญกำลังใจในรูปแบบต่างๆ เช่น การนำคณะครูไปศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกปี การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียนมีวิทยาฐานะเพิ่มขึ้น เป็นต้น
ที่แห้งเหี่ยวคือเธอคนเดียวเฝ้ารอ
หากดูแต่ภายนอกแล้ว ท่านผอ.วิทธิศักดิ์ สิงหาจุลเกตุ จะเป็นคนเคร่งขรึม หลายคนอาจจะเห็นว่าท่านเป็นคนดุ แต่ถ้าหากใครได้ลองเข้าไปสัมผัส ได้พูดคุย จะรู้ได้ว่าท่านเป็นคนมีอารมณ์ขัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความเป็นกันเอง ให้คำปรึกษา แสดงความห่วงใย เปรียบเสมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
โบกมือลา
วันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วนัก ตลอดระยะเวลา สามสิบสี่ ปี ที่ท่านได้เข้ามาบริหารงานที่โรงเรียนแห่งนี้ ได้ร่วมทุกข์ ร่วมสุข นับจากนี้ไป เราคงจะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศเช่นนั้น แต่พวกเราจะขอจดจำไว้ว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ภาพแห่งความประทับใจที่เกิดขึ้นนี้จะตราตรึงอยู่ในหัวใจพวกเราชาวสามัคคีประชาสรรค์ตราบนานเท่านาน
ขุนเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมนายความหวังยังพริ้งพรายเขาตายมีไม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ